สวัสดีครับพบกับ เตี๋ยวร้อนอีกแล้วเดี๋ยววันนี้จะทำไม่ให้ผิดพลาดเลย ก๋วยเตี๋ยวถ้วยร้อนครับ ดูซิว่า โอ้โห บรรยากาศฝนตกเสียงพรำๆฟ้าร้องอึมลืม โอ้ โดนแต่กล้องเองว่ะโดนในขากล้อง
แต่เราเอาไปน้ำพื้น แค่งานไม่ได้ทั้งที จริง
เอาละครับพี่น้องวิช คือเก่าครับมีช้อนมีส้อมมีเครื่องปรุง นี่อ๋อนี่ ชุดถุงความร้อน ใช้สำหรับทำความอาหารทำความร้อนอาหาร ไอ้ถุงที่แล้วมันไม่มีแบบนี้เลยว่ะมันไม่มีไอ้ตัวนี้
อะไร
ไม่มันมีแต่ว่ามันมีแค่ซองเปล่าๆมันไม่มีไอ้คำแนะนำไง
ไหน
เนี่ย
ของเราอินเดียเทศเนาะ
เฮ้ยผักอะไรวะ เดี๋ยวมาดูนะใส่น้ำขนาดไหน วันนั้นพี่ใส่เยอะเกินอ่ะ พอไหมแค่นี้ พอไหม เอาลอง
เป็นไปนะ
เมื่อวันนั้นพี่ใส่ขนาดเนี้ย ลองจุ่มดูดิมันนั่นไหม พอดีไหม อีกไหม
นิดนึง
เอาอีกนิดนึง แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งเกะใส่เดี๋ยวใจเย็น เรามาลอง เอาไปเอาหมูมาก็
ใช่ดิ
จะไปรู้ว่าตัวไหน
หมูเอาหัวอะไร
หมูกระทะก็ได้ นะเดี๋ยวเรามาฉีกใส่เลย เอ้าตัวนี้ใส่น้ำเลยหรือเปล่าหรือว่าใส่ทีหลัง ใส่น้ำตรงนี้ เยอะไหม
ผมมาก็หิวนะคะคนอ้วนก็
พอยัง
จริงๆตอนนี้ได้บอกตัวทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้ฝนตกหนักเลยวันนี้วันที่อะไร22ใช่ไหม
เปลี่ยนมานั่งตัว
22นี่23เกี่ยวหมดแล้ว เนี่ยครับ เป็น ชุดให้ความร้อนใช้สำหรับ
ขอบคุณมาก
ให้ความร้อนอาหาร อยากได้มากเลยเวลาเข้าป่าเนี่ยเอาแบบเนี้ย มาลองกันเลย ใส่เลยครับคอยดูปฏิกิริยาของมัน ฮะ ทำไมอ่ะไม่บีบอ่ะ
ไม่ทำเป็นก้อนนะจะเอาช้อนตักนี่ ไม่มีช้อนช้อนยังไง
อันนี้เป็น หมูเด้งครับหมูเด้ง
ประมาณนั้น นี่ช้อนมันก็มี
กินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางสายฝน ทำไง แล้วทำไมมันไม่ค่อยร้อนเลยวันนี้ หรือว่ามันยังไม่เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มพองแล้วครับ อุ้ยฟูแล้ว ใส่เลย ปึ๊บ อุ้ยเวลามัน น้ำมันไม่ล้นมันนั่นหรือเปล่า พอเดี๋ยวมันไม่สุก ใส่น้ำอีกไหม ใส่ไหม ใส่ให้ล้นเลยป่ะ พอไหม เฮ้ยแมวมันทำอะไรวะ อยากออกกล้องอีก มันไม่ใช่ของกินแมวนะเว้ย โดนแมวเหมียว แล้วก็ปิดฝาไปแล้ว
ไหนไม่เห็นเส้นเลยไหนเป็นยังไง
เป็นแบบนี้
เหมือนเส้นวุ้นเส้นเลยอ่ะ
อ่ะก
ก็หมูเด้งเลยเหรอวะ
ดหมูเข้าไปกดหมูเข้าไป
เดี๋ยวน้ำมันก็เดือด
วิ่งนี่อันนี้
น่าเดือดแล้วน่ะเนาะ
ชิ้นนี้ให้ใส่น้ำเลย ดู ไอ้แมว แล้วก็ปิดฝาแล้วเย้ แมวเพื่อนบ้านครับ มาอยู่นี่ประจำเลย เดี๋ยวเรารออีกประมาณ10 นาทีแล้วกันครับ เรามาเปิดดูกันครับว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ผักเพิ่มครับ อู้
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ ดีนะใส่น้ำแบบ กำลังแบบ perfect เลย
ได้อยู่นะ
เราลองใส่ดูอันนี้อะไรผักชีเหรอเฮ้ยผักชีเอ
กินไหม เอาไหมถั่วงอกอ่ะ
าให้เบิร์ดเอา
เบิร์ดบอกเบิร์ด
นี่
ข้าวกับปลากระป๋อง
กินได้หมดแหละ
หมูสุกเฉยเลยหมูเด้งสุก
ไม่รัก
หมูเด้งสุกเฉยเลยครับเอาใส่เลย
ร้อนไง
ดีแล้ว เอา เราก็ใส่ผักกะหล่ำลงไป อันนี้เดี๋ยวเราปิดอีกสักประมาณ
นาที
มีโอ้มีพริกด้วยโอ้ตาย ไม่เอา
กินแล้วค่ะ
ผมกินเผ็ดได้อยู่แต่ว่าเกรงใจครับ
นะ โอ้
โอ้
ร้อนแล้วเนาะ
ล้นแล้วเหรอ ก็ใส่หน่อยนึง นิดเดียว โอ้โห แล้วก็เราปิดฝาได้ไหมเนี่ย
อะไรผักอะไรเนี่ยผักชีเหรอ
ผักชีมีบุญนะครับได้บุญเยอะเลย เพราะว่าหมดแล้ว
เกี่ยวเองเนี่ย
ปิดครับปิดครับ
เนี่ยทำไงมาร้อนนี่
ก็เดี๋ยว
อุ่นเลยทีนี้นะมั้ง แม่กินแม่
อันนี้ยังร้อนอยู่เลยครับ โอเค เราอีกสักประมาณ 3 นาทีครับ
มาเทรวมกันแบบนี้เลยเนาะ
เทได้เหรอ
ฮะไม่ได้
มันจะเข้ากันไหมล่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
โอเคครับโอเคครับผ่านไปแล้วประมาณ
แซ่บอร่อยเหมือนกันไม่ร้อน
3 นาที แล้วเราจะเปิดดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแทนว้าว
ผักสุกยัง
very good โอ้เรายังไม่ได้ใส่เครื่องเลยสุกอยู่ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะย้ายถ้วยกันครับ
นี่หมูสุกแล้วเนี่ย
เพราะว่า สุกแล้วอย่าเพิ่งไปจิ้มมันดิ
นะสุก
สุกแล้ว
จะไปชิมอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมจะใส่ อีกถ้วยหนึ่งนะ
พอสุกมาแล้วเป็นอย่างนี้
อันนั้นไม่ใช่แล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยว
คุณสุกแล้วเปลี่ยนใจทำข้าว กินข้าวยังยิ้ม ยัง
โอ้ เก๋ยากมาก โอ้ ก็จะเป็นผงประมาณนี้ครับ
ข้าวผัดเราออกนี่ เนี่ย ก็น่าจะ ก็มัน
แล้วเราก็จะย้าย มันจะร้อนเลยเนี่ยครับ ย้ายไงวะเนี่ย
ร้อนเหรอ
เราจะย้ายไปยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวหาวิธีก่อน โอ้โห
โอ้ยอันนี้มันเหมือนจะพังอ่ะ โอ้พังจริง
ว่า เนี่ยครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะย้ายใส่ถ้วยนี้กัน
ไหนนี่
โอ้โห
พลังไม่ลงมากแล้ว นี่ ไม่ใจ
อันนี้ก็ยังเดือดอยู่เลย
ได้อยู่ตรงเนี้ยเอาไปแล้วบอก
โป้ เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวน้ำมาใส่ดิ
นี่คือไหน
นู่นน่ะ
เอ้า
แล้วมีก๋วยเตี๋ยวอีกชามที่เราไปซื้อมา
เอาแต่น้ำใส่พอ
ก็นั่นแหละเอาแต่น้ำใส่ เราก็จะมาอุ่นกันนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยเขาไม่ผักบุ้งให้มาก็เนี่ย ใช่ไหม ผักบุ้งของเขาเนี่ยโอ้ดูเส้นดู เป็นวุ้นเส้นก็ ไม่ใช่เส้นเป็นวุ้นเส้น
นะครับเราก็ปิดก่อนเราอุ่นน้ำก๋วยเตี๋ยวที่เราซื้อมาจากร้านครับ อันนี้ ถ้าน้ำมันน้อยไปนะ
ถ้าเป็นเส้นเลยทำกดไม่สุกไงเนาะ เส้นวุ้นเส้น
โอ้ น่ากินชะมัด เป็นอะไรที่แบบ
เอ๊ะ
ถ้าไปเที่ยวเขาแบบอย่างเงี้ยแบบ
เยี่ยมเรื่องแมว
เที่ยว <coughs> บนดอยบนอะไรแบบนี้นะครับ
จะมากิน
ลองซื้อไปลองรับประทานกันดูนะครับ ก็มีแค่น้ำเปล่าก็สามารถที่จะทำให้อาหารคุณร้อนได้ทันใจเลย นี่ไม่ถึง10 นาทีนะประมาณการไว้ประมาณ 7-8 นาที โอเคเดี๋ยวเรามาดูน้ำก๋วยเตี๋ยว ของเราที่เอาไปอุ่นว่าเป็นยังไง ผมก็คิดว่ามันร้อนอยู่นะเดี๋ยวขอชิมหน่อย ร้อนร้อนร้อน ร้อนครับร้อน
กิน
อันนี้ก็มีแมวมองมาชิมอยู่แล้วครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็
ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งครับเราใส่หมูเพิ่มนะ
เตี๋ยวน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เฮ้ยน้ำเขาอร่อยว่ะน็อต
โอเค ขอชิมกันก่อนครับพี่น้องตอนนี้ได้เวลากินแล้ว
อร่อย น้ำน่ะอร่อย
นี่ มันเดือดแล้วร้อน
ร้อนไหม
โอเค ขอกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนครับ
ตีนะ
ขอบคุณครับ